วันนี้เรามาทำน้ำตกเนื้อนะคะ แบบไม่ได้ย่างนะ อย่างแรกเราก็เอามันเนื้อมาเจียวให้หอมเนื้อเลยนะคะ เมย์ใช้มันเนื้อที่มันติดมากับเนื้อปาดออกนะคะ แล้วก็นำมันมันมาเจียว เอาน้ำมันมันเพื่อมาผัดเนื้อนะคะ เนี่ยก็เจียวเจียวไปคลิปนี้เมย์ไม่ได้ตัดออกเลยนะ มีแต่เพิ่มความเร็วให้มันเร็วขึ้นนะคะ เนี่ยก็ใช้ไฟกลางนะคะ ถึงแบบอ่อนนิดหน่อยก็เจียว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 ไปเรื่อยๆนะคะ พอเจียวเสร็จเหลืองปุ๊บใส่กระเทียมลงไปได้เลยนะคะ ตำกระเทียมนะคะ ให้แหลกก็พอแล้วไม่ต้องแบบละเอียดมาก พอกระเทียมเหลืองผัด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 กระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่เนื้อลงไป การกะ การทำกับข้าวนะคะ ถ้าเจียวกระเทียมให้เหลืองพริกให้หอมหรืออะไรมันจะทำให้กับข้าวเรามีความหอมมีความอร่อยมากขึ้นนะคะ พอเจียวกระเทียมเหลืองปุ๊บใส่เนื้อลงไปใส่เครื่องในที่เราชอบ เมย์ก็จะมีเนื้อวัวที่หั่นไว้แล้วก็สามสิบกีบหัวใจตับใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดใช้ไฟแรงเลยนะคะ เพราะว่าการทำน้ำตกเนื้อไม่ต้องให้เนื้อสุกมากนะคะ มันจะทำให้เนื้อไม่เหนียวนะ แต่ว่าเราก็ใช้ไฟแรง พอใช้ไฟแรงคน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 ให้เข้ากัน พอเนื้อสุกปุ๊บเราก็ไปปรุงรสเตรียมอุปกรณ์เลยนะคะ มีพริกป่นข้าวคั่ว มะนาว น้ำปลา ผัก ผักชีใบเลื่อย ต้นหอม ใบสะระแหน่นะคะ พอเนี่ยเราก็ผัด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 ไปเลย พอผัดเสร็จเรามาปรุงรสด้วยน้ำปลากันนะคะ พอน้ำปลาเสร็จใส่มะนาวลงไป รสชาตินะคะ เอาตามเราชอบมันไม่มีถูกผิดนะคะ ใครชอบหวานชอบเค็มชอบเปรี้ยว ค่อยๆปรุง ค่อยๆเพิ่ม อย่าปรุงเยอะ ถ้าปรุงเยอะแล้วมันแก้ยากนะคะ ถ้ามันเค็มไปแล้วมันก็จะแก้ลำบาก แต่ถ้ามันยังไม่เค็มเราสามารถเพิ่มได้ มันไม่เปรี้ยวเราก็สามารถเพิ่มได้ มันไม่เผ็ดเราก็เพิ่มได้ แต่ถ้ามันเผ็ดมันเค็มมันเปรี้ยวไปแล้วเราจะแก้ด้วยการต้องเอาเนื้อมาผัดใส่เพิ่มมันก็จะยุ่งยากไปอีก เราทำอะไรไม่เป็นนะ เราเปิด YouTube เปิด Google หาข้อมูลว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ใช้ผักอะไรบ้าง เนื้อหมูอะไรบ้างอะไร แล้วเราก็สมมติเราทำยำเราไม่ชอบกินลูกชิ้นปลาเราก็ไม่ต้องใส่ มันทุกวันนี้มันง่ายมากในการทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าเปิด Google ก็รู้และ เปิด YouTube มีวิธีการสอนทุกอย่าง ใครทำไม่เป็นก็ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปวันหนึ่งเราก็จะเก่งเองนะคะ การทำกับข้าวเองอ่ะมันช่วยประหยัดเงิน ถ้าเรารู้จักการแบบซื้อของตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยพอปรุงเสร็จเราก็ใส่ผักไป พอใส่ผักเสร็จแล้วค่ะ ตามรสชาติที่เราชอบเค็ม เปรี้ยว เผ็ด ทำเองถูกปากตัวเองน้ำตกเนื้อนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณ